ปลาดุกปลาดุกพี่น้องนี่ อุ้ยคักขนาด ตัดต้นพร้อมนี่ครับเบิ่งแม่ค้าก็งาม แม่ค้าอันนั้นจานเท่าไหร่นะ จานละเท่าไหร่อันนั้น
จานละเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาทตัวไม่อย่างอันนี้
บัวค่ะ
บัวบัวแม่
รากบัวหัวบัวค่ะ
โอ้รากบัวหรือหัวบัวขายยังไงจังสิครับ
อันนั้น มัดละยี่สิบห้าบาท
มัดละยี่สิบห้าบาทเขาเพศยังกินแม่
เอาไปตำเอาไปเชื่อมได้ค่ะ
ไม่ยังแม่อันนี้
ยอดมะพร้าวจ้ะ
ยอดมะพร้าวครับพี่น้องครับอาหารสั้นสูง นี่ครับ ยอดมะพร้าวเอาไปเฮ็ดยังไงกินแม่
เอาไปพัดพัดก็ได้
เอาไปพัดบ่
แกงก็ได้ค่ะ แกงคือหวาย
พัดก็ได้แกงก็ได้แกงคือหวายนี่บ่
จ้า
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยเสียงว่าจะจอยมาแล้วครับลุงปีเตอร์เลาะเสาะแซบครับมื้อนี้ครับพาพี่น้องมา สำรวจเบิ่งตลาดสดนะครับเป็นตลาดแลงนะครับตลาดแลงของอำเภอพรรณานิคมนะครับซึ่งเป็นตลาดที่มีอาหารการกินครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ลุงปีเตอร์พากันย่างเลาะไปทางพุ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะได้เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับว่าง่ายๆว่าอาหารของเฮานะครับมีเรื่องของผักเรื่องของปลาเรื่องของไก่นะครับแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะครับรวมถึงของไส้ของสอยนะครับพี่น้องครับมีครบหมดเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าจะเป็นยังไงเป็นกำลังใจลุงปีเตอร์นำด้วยครับเด้อพะโลงโปงเปงจวดไปลุยกันครับ โอ้พี่น้อง แนวอยู่แนวกิน อาหารพื้นบ้านอยู่ทางนี้
ขายค่ะ แม่ค้าก็อยากขายค่ะห้าบาทสิบบาท
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อราคาบ่แพงครับมื้อนี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับของอยู่ของกินอาหาร
ค่ะ
พื้นบ้านเฮาสิอยู่ทางพี่ละ
สวัสดีค่ะ
สบายดีครับคุณแม่ สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
อันนี้ของห้องตลาดอีหยัง
ตลาดเย็น
ตลาดเย็น
ค่ะ
สมพรบ่ฮ้อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs>
มันเย็นเนาะ ตลาดเย็นพนา
มันเย็น ตลาดเย็นพันนาคือตลาดแลงพันนา
ค่ะ
เปิดตั้งแต่จะโมงพอจะโมงเนี่ย
สามโมง
สามโมงแลง
สามโมงเช้าไปถึงหกโมงแลง
โอ้ฮอด หกโมงแลงเลย
ค่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะ
มาเลยครับพี่น้องครับมันเป็นช่วง ที่กำลังหาอยู่หากินครับเป็นช่วงเก้าโมงเช้าฮอด หกโมงแลงครับเพิ่นก็จะมีผักสดๆแบบนี้แหละครับนี่เก็บใหม่ๆแม่ค้าก็งามๆนั่งสำบายเฮ็ดอ้ำตามเอิ่มเติมอยู่นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาครับมาหาซอกเมืองแนวอยู่แนวกินครับ อาหารพื้นบ้านนะครับพี่น้องครับ ตลาดเย็นพันนาครับบ่ฮ้อนครับมานี่ครับเพราะว่าตลาดเย็น นี่ครับเบิ่งดูนี่ มะเขืองามๆนะครับอันนี้ผักยังก่อนครับนี่ ผักใบบัวบกเนาะอืมถั่วพูพี่น้องมือนี่กองเท่าไหร่ครับเป็นสิ กองละสิบบาทครับพี่น้องบักพริกเลยครับ พริกสามบาทนะครับสามบาทก็ขายเด้อ นะครับนอกจากยี่สิบบาทแล้วครับสามบาทเราก็ขายครับ ทางนู้นก็จะเป็นปลานะครับปลาที่สำหรับคนขี้เกียจนะครับร้านนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นร้านสำหรับคนขี้เกียจขี้ค้านนะครับ ไม่ต้องขายเองครับพี่น้องครับเพิ่นจัดการนะครับฌาปนกิจให้เรียบร้อยนะครับตัดต้นพร้อมนี่ครับเบิ่งแม่ค้าก็งาม แม่ค้าอันนั้นจานเท่าไหร่นะ จานละเท่าไหร่อันนั้น เก้าสิบห้า บาท ตัวบักใหญ่ใส่เครื่องข้างในให้พร้อมแม่นบ่ ยัดยูให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัดตอนเอาเมือต้มก็ได้เลยครับนี่โอ้สุดยอดเลยครับเบิ่งมานี่ เก้าสิบห้า บาทครับดูเห็ดงามๆครับพี่น้อง อันนี้แบบนึ่ง เอาเมื่อนึ่งนะครับเด้อนี่นะปลานิลนะครับ เอาแบบเมื่อนึ่งเลย แล้วก็ตัดตอนเอาเมื่อต้มนะครับนี่ โอ้สุดยอดเลย เด็ดเด็ดตลาดเฮาครับ เป็นตลาดเย็นนะครับปลาดุกปลาดุกพี่น้องนี่อุ้ยคักขนาดขุดบักมันมันแก้วนะครับ มันแก้วหรือว่ามันเผาเนาะปาดไก่บ้านครับนี่โต
ไก่บ้านค่ะตัวใหญ่
โอ้บ้านใหญ่ขายยังไงครับไก่บ้านตัวนี้
สามร้อยค่ะ
ฮะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
จ้ะเอาไปลาบนะคะ
กินเบิดเฮือนเพื่อเพื่อกินเบิดหมู่บ้านมันมันใหญ่พี่น้องไง <laughs> อืมผักหนอกหลายๆครับมื้อนี้
อืม จ้า <laughs> ข้างนอกสวยมากเลยค่ะ
ผักหนอกสวยมากเลยนะครับ เอาไปกินกับอีหยังผักหนอก
ลาบไก่ค่ะซื้อไก่แล้วก็ซื้อข้างนอกน้ำค่ะ
บ่ โอ้คันซื้อไก่เมื่อนี่ต้องซื้อผักหนอกมานำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ไปกินกับลาบไก่นะครับ
จ้า
ผักใหม่ๆผักสดๆผักงามๆผักปลูกเองตามธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับนี่
บ้านเด้อ
ราคาบ่แพงครับ ของกินพื้นบ้านครับ หนังกบพี่น้อง มัดละห้าบาทเอาไปทอดบ่ครับนี่หนังกบนี่
จ้า
มัดละห้าบาทครับพี่น้องนี่ เพื่อจะได้โตหนึ่งนี่โอ้ยใส่เวลาในการลอกบ่ธรรมดาแล้วก็ต้องเอาไปตากอีก เพิ่นขายมัดละห้าบาทเท่านั้นครับเบิ่งดูนี่หนังกบพี่น้องคักเนี่ยอีหลีบักพริกถุงละเก้าบาทเด้อครับเด้อบักเขือเครือถุงละสิบบาทนะครับขายแบบธรรมชาติเลยครับพี่น้องนี่แห้งคักสิบักหุ่งสองหน่วยก็เอามาขายครับพี่น้องปลาคอสี่ห้าตัวนะครับนี่อยู่ในกะละมังนะครับปลาธรรมชาติพี่น้องเลยปลาคอได้ขายยังไงครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาทท่านโลละบ่แม่
บ่ได้ขายเป็นโล
บ่ได้ขายเป็นโลเบิดนี่
กะเอาโลด
บ่
จ้า
กะเอาเลย
เออ
อ๋อคือเบิดนี่หกสิบบาทถูกขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนนี่เลยครับเด้อแวะมาตลาดแลงนะครับ ตลาดแลงหรือว่าตลาดเย็นนะครับอำเภอพรรณานิคมนะครับพรรณานิคมนะลุงปีเตอร์เคยมาช่วงเพิ่นจัดกิจกรรมของมหกรรมสินค้านะครับ เอาสินค้ามาลงอยู่นี่นะลุงปีเตอร์ก็เคยมาเช่นหนึ่งนะครับพี่น้องเบิ่งผักเป็นงามๆเลยเบิ่งผักสะระแหน่พี่น้องไอ้อ่อนซ่อนเนาะโดยเฉพาะพี่น้องทางอเมริกานะครับ เห็นผักบ้านเฮาแล้วเนี่ยอ่อนซ่อนเบิ่งนู่นน่ะเพิ่นยุบเอา
สิบบาท
มัดละสิบบาทพุ่นนี่ฉลองปีใหม่บ่เพิ่นซื้อเมื่อพุ่นน่ะอืออือ <laughs> เพิ่นซื้อเมื่อฉลองปีใหม่ครับเบิ่งนั่นนี่
หมูหมูนี่
ครับ ได้หยังมากินเนี่ยพ่อ
ลาบหมูครับลาบหมู
ลาบหมูเนาะแมลงเนาะเบ้
เอาหมูหมูไปลาบ
ยมื้อได้การลาบหมู นี่บ่าวเมืองสกลครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ผักขี้ขมครับพี่น้อง อันนี้ต้องเอาเมื่อแกงใส่ แกงใส่เขียดน้อยเนาะ คือสิแซ่บ แกงใส่เขียด แกงใส่ปลาว่าซั่นนี่ปลาแห้งเพิ่นนะครับงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนะผักขี้ขมอืมได้การพี่น้อง หรือว่าสิเป็นไก่บ้านนะครับ นี่ได้เลยนะไก่บ้านสองร้อยกว่าบาทนี่ตัวหนึ่งบักใหญ่ๆแม่ครับอันนี้แม่เรามานั่งขาย ขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงแม่
ขายตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงก็มาแล้วบ่
จ้า
เอามาหลายโตอยู่มะปะไก่นี่
สิบกว่าโต
สิบกว่าโตอ๋อยังเหลืออยู่สี่ห้าโตนี่เนาะ
จ้า
ไก่สิเบิดแล้วเด้อครับเด้อไก่เพิ่นเด้ออันนี้เป็นไก่บ้านแท้ๆไก่บ้านคักๆนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งของกิน อันนี้ว่าง่ายๆว่าเป็นโซนโซนพื้นบ้านนะครับโซนพื้นบ้านก็จะมีผักแบบผักพื้นบ้านนะครับผักกาดผักหยังไปจังซี่แหละครับนี่เห็ดนี่ครับเห็ดกระด้างมีขายเห็ดหูหนูนะครับพี่น้องมาเลือกเบิ่งได้นะครับ โอ้ผักเอามางามขนาดข้าวดำใช่ไหมอันนี้คือข้าวดำเนาะ
ค่ะข้าวเหนียว
ข้าวกำ
ข้าวกำข้าว
ดำ
โอ
ลืมผัว
้ ข้าวกำเขาลืมผัวบ่ซื้อเมื่อดอกสันผม <laughs> ย่านเขาลืมผมมันสิยาก <laughs> มันสิยากเด้เนาะไม่หยังอันนี้
บัวค่ะ
บัวบ่แม่
รากบัวหัวบัวค่ะ
โอ้รากบัวหรือหัวบัวขายจังไดจังซี่ครับ
ตำอันนั้นมัดละยี่สิบห้าบาท
มัดละยี่สิบห้าบาท เขาไปเฮ็ดหยังกินแม่
เอาไปตำเอาไปเชื่อมได้ค่ะตำกินกับข้าวก็อร่อยค่ะ
ตำกินกับข้าวคือตำบักหุ่งนี่บ่
คือตำมะฮุ่งนี่ค่ะใส่บักขามใส่น่ะอร่อยนะคะ
โอ้เฮ็ดคือตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บว่าซั่น
จ้า
ตำใส่บักกอกก็แซ่บอีก
ตำใส่ประกอบกระเซบเอาอะไรคะ
นี่เด้อครับเด้อ
สี่สิบบาทจ้า
หัวบัวนะครับเพิ่นยายแม่เราว่า เอาไปตำคือกันกับตำบักหุ่งตำใส่บักกอกนี่ก็แซ่บว่าซั่น
จ้าตำใส่ประกอบกระเซบ
บ้า
จานนี้บ่คะ
มันต้องได้พิสูจน์เลยนะครับเนาะ
จ้า
อืมแวะมาครับที่ตลาดแลงนะครับ หรือว่าตลาดเย็นพรรณานิคมนะครับ อันนี้เครื่องแกงครับพี่น้อง
จ้าเครื่องแกงหน่อไม้แกงอ่อม
เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ให้เลยครับนี่ ว่าง่ายๆว่าพร้อมแกงเลยครับซื้อเมื่อนี่ก็เป็นแกงได้รวดนี่เบิ่งยายแม่เพิ่นมาขาย
พร้อม นี่ก็คืออาหารอร่อย
เบิ่ง อาหารอร่อย
ภาคอีสานของเรา
อาหารอีสานบ้านเฮาครับหมากหยังก็แม่
ลูกท้อ จ้า หมักลูกท้อหมักไข่
บักไข่ บักไข่เนาะ
จ้า
บักไข่เด้อครับเด้อ
หมักไข่ค่ะหมักไข่ถุงละเก้าบาท
ถุงละยี่สิบบาทเพิ่นเฮ็ดไว้ นะครับมองใส่ข้าวนี่บ่ตายคืนบ่ได้ <laughs> อันนี้อาหารทิพย์เด้อครับเด้อนี่กินบ่ได้แต่ว่าหากต้องได้เอาไปใส่คือกันนะครับ
จ้า
พี่น้องอืมเอาได้เอาไปวางไว้ให้อันเทพเทวดานะครับ เป็นอาหารทิพย์เพิ่นอืมเอาเมื่อพัดเมื่อทอดบ่ได้ได้ครับได้ได้เอาไปแขวนเอาไปวางไว้นะครับ <laughs> เออผลผักรู้สึกว่าส่วนนี้จะเป็นผักเป็นส่วนหลายนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็กับข้าวนะครับกับข้าวสำเร็จรูปก็มีขายบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับบ่หลายนะอาหารการกินครับคุณเนาะโอ้ตลาดนี่ถือว่าใหญ่นะครับโซนทั้งหมดจะเป็นโซนเนื้อนะครับโซนเนื้อเลยพี่น้องทางนี้เป็นผักก่อนนะครับผักมีผักมีไก่นะครับเป็นหลักๆนะครับ ในโซนทางนี้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารแช่แข็งนะครับ พวกลูกศอกลูกสิ้นพวกอย่างต่างๆนะครับอืมไม่อย่างนี้พี่น้องนี่เคยเห็นอยู่บ่นี่ มีหยังแม่อันนี้
ยอดมะพร้าวจ้า
ยอดมะพร้าวครับพี่น้องครับ อาหารชั้นสูง นี่ครับ ยอดมะพร้าวเอาไปเฮ็ดหยังได้กินแม่
เอาไปผัดผัดก็ได้
เอาไปผัดบ่
แกงก็ได้ค่ะ แกงเขียวหวาย
ผัดก็ได้แกงก็ได้แกงคือหวายนี่บ่
จ้า
เอาไปซอยๆๆๆๆซะก่อน
จ้า
โอ้เราก็ไปแกงคือหวาย
จ้า
อืมครับ นี่ครับพี่น้องยอดบักพร้าวเด้อครับเด้อจะมีเครื่องแกงนะครับ มีน้ำยานางเนาะ
จ้า
แล้วก็หน่อไม้ดองนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ เป็นขวดน้อยๆเป็นแพงขนาดเลย ฝั่งทางนี้เป็นอาหารทะเลเด้อครับเด้ออาหารทะเลก็มีทุกรูปแบบครับ ทั้งปลาหมึกทั้งพี่สังล่ะครับนี่ทั้งกุ้งทั้งพี่สังครบเบิดนะของอยู่ของกิน พี่น้องมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ที่ตลาดเย็นนะครับ หรือว่าตลาดแลงอันนี้ขนมหวานนะครับยายแม่เพิ่นเอามาขายขนมหวานเป็นขนมเป็นกล่องเป็นกล่องไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตะกินขนาดของเพิ่นนี่เบิ่งดูนี่พี่น้องฟ้าวออกมาเด้อครับเด้อก่อนมันสิค่ำสิมืดยายแม่เราอยากเมื่อแล้วเนาะ เนาะ
จ้า
อยากเมื่อแหละฟ้าวมาซื้อนะครับ ของอยู่ของกินท่าพี่น้องอยู่นี่แหละครับ ตลาดแลงนะครับพรรณานิคมครับพี่น้องเนี่ยลุงปีเตอร์ได้มีโอกาสนะครับ เดินทางมาที่จังหวัดสกลนครแล้วก็เดินทางออกมาสิไปพังโคนครับสิไปพังโคนแต่ว่ายังบ่ฮอดก็เลยแวะมาที่ตลาดแลงนะครับ ตลาดแลงของอำเภอพรรณานิคมนะครับ ก็เลยแวะมาเบิ่งตลาดน้ำเพิ่นนี่ครับ กระบวนการจี่นะครับ ด้วยเตาเผาปฏิกรณ์จากเกาหลีเหนือครับพี่น้องครับ <laughs> เตามันมีเตาปฏิกรณ์จากเกาหลีเหนือนะครับนี่ส่งตรงมาเลยนะครับเฮ็ดให้หมากอันนี้นี่หอมอร่อยน่ากินนะครับพี่น้อง <laughs> แม่ค้ากับบ่หน้าดำอีกครับหน้าขาวเพราะว่าเตาเพิ่นดีนะครับกำลังปิ้งกำลังพลิกกำลังง่ายอยู่ครับพี่น้องเอ้ยมาเอาเออโอ้ยบวบหน่วยไม่หน่วยยาวครับแค่นี้
อันนี้เพิ่งจะห้าบาทจ้ะหมดที่สิบบาทจ้ะ
พี่น้อง สิบบาทเออมันสิบบาทนี่พี่น้องบักยาวบักบวบพูดน่ะแห้งยาวอ่ะเนี่ย <laughs> บักบวบยาวพี่น้องอืมบักบวบบักบวบยาวๆเลยธรรมชาติครับพี่น้องครับนี่เบิ่งบักทั่วอ่อนซ่อนหมดให้เจ้าไปว่าอ่อนซ่อนได้นี่นะครับผักหญ้าปลาจี้มีครบกันหมดนะครับพี่น้องครับของปิ้งของย่างก็อยู่ทางนอกโซนทางนอกคุณนะครับถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ตลาดเพิ่นใหญ่อยู่นะตลาดพรรณานิคมครับพี่น้องครับ เป็นตลาดแลงนะครับเด้อเปิดประมาณเก้าโมงเช้านะเป็นต้นไปนะครับ จนฮอดพุ่นละนะครับ ประมาณหกโมงแลงเพิ่นยังค่อยพากันเลิกพากันลากันเมื่อนะครับฝั่งทั้งนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปมีหนังเค็มมีขนมมีไข่นะผักนะครับ ส่วนใหญ่คือผักเลยนะครับ เป็นผักซะส่วนใหญ่นี่อาหารพื้นบ้านก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ผักขี้เหล็กก็มีพี่น้องผักขี้เหล็กบักอันอีหยังคือนี่เข้าห้องนี่เอามาขาย บักกระโทกโลกบักเสาวรสผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะนี่เนาะผักขี้เหล็กถุงละเก้าบาทบักกล้วยเป็นแต่แพงขนาดไหนพี่น้องกล้วยหอมผักกระเดาพี่น้องเพิ่นเอามาขายบางนู้นนี่เอออันนี้เฮ็ดขนม ขนม
จีค่ะ
ข้าวจี้วะ
ค่ะ
โอ้ประเทศข้าวจี้
แซนด์วิชข้าวจี่
ข้าวจี้แซนด์วิชเด้อครับเด้อนี่เบิ่งป้อเบิ่งเครื่องมือเพิ่นพุ่นน่ะ
แซ่บด้วยค่ะ ทันสมัยค่ะ
ทันสมัยขนาดเลยหมดบ่ฮะ
โอ้ยังอยู่ค่ะกำลัง
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ครับเป็นถุงมันถุงเท่าใดครับจังซี่
สิบบาทจ้า
ถุงละสิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับแวะมา
เก็บไปสองวันเอาใส่บาตรไปวัดไปอะไรก็ได้ค่ะเก็บได้สองวันค่ะ
อุดหนุน ได้นะครับไปใส่บาตรก็ได้ไปวัดก็ดี
ค่ะ
เอามาแวะกันเด้อครับเด้อที่ตลาด
พันนานิคม
พรรณานิคมครับ
ตลาดเย็น
ตลาดเย็นครับบ่ฮ้อนครับเข้ามานี่ฮ้อนเย็นสบาย <laughs> เพราะว่าเป็นตลาดเย็นเนาะ
จ้า
มาขายจักโมงฮอดจักโมงไหมคะ
โอ้เริ่มลงตั้งแต่ สี่โมงค่ะ
สี่โมงแลง
สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าสิบโมงเช้า
จนถึง หนึ่งทุ่มกลับบ้าน
หนึ่งทุ่มยังจะได้เมื่อฮะ
จ้า
โอ้ยผัวถ่าพอแห้งกันเนาะอยู่เฮือนเนาะ
ไม่เป็นไร
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ อันนี้เนี่ยแม่ละกำลังพลิกกำลังง่ายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ปีนหน้าปีนหลัง
ค่ะ
อืมข้าวเหนียวปิ้งครับ นี่ครับพี่น้องครับซี่มันมหัศจรรย์พันลึกนะครับนี่เนี่ยแม่เราสั่งตรงมาจากคุณเลยเกาหลีใต้ครับพี่น้องครับเป็นเตาปฏิกรณ์ของแท้แน่นอน นะครับซึ่งจี้ข้าวจี้แล้วมันจะเฮ็ดให้ข้าวจี้นี่หอม
แม่
สุก เสมอกันครับพี่น้องนี่นะครับ ในขณะที่กำลังปิ้งอยู่พยายามอย่าเอามือไปจับฝามันด้วยครับเด้อ <laughs> มันฮ้อนเนาะแม่เนาะ
บ่ฮ้อนได้ป่ามันน่ะมัน
บ่ฮ้อนบ่แม่
บ่บ่ได้ปิด้เด้
โอ แสดงว่าเตาปฏิกรณ์ของแท้แน่นอนอีหลีเบิ่งครับนี่ ป๊าดจักปีแล้วแม่เตานี่นะ
ห้าค่ะ
ฮะ
ห้าปีเลย
ห้าปีแล้วโอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่นนะพี่น้อง <laughs> เตาปฏิกรณ์คุณยายเพิ่นห้าปีนี่ได้การครับขนมปิ้งนะครับเด้อพี่น้องแวะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับขายอันเท่าใดนี่แม่
ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาทโอ้แม่ขายมันจะห้าปีแล้วบ่นี่
ค่ะ
หรือขายกว่าหันแล้ว
บ่บ่ค่ะ
บ่ที่มาพร้อมเตานี่บ่
ขายก่อนท่านอยู่แต่บ่ได้ใช้เตาอันนี้
โอ้อันนี้หาเอามาใหม่เนาะ ส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีใต้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เออ ได้การ อืม
เนาะไม่มี
ทางคุณกับหมักไหม้หมักไหลนะครับพี่น้องคุณเก็บมาจากสวนสดๆใหม่ๆนะครับ ยังมีใบมีอย่างอยู่นะครับบักนัดก็ยังมีใบมานำอยู่พี่น้องเอ้ย
เออเศร้านะ
เออผัก
เงินเขาเขาโต๊ะเอามาโต๊ะ
ก็มี ผลหมากรากไม้เฮาครบเบิดทุกอย่างครับราคาบ่แพง ของอยู่ของกินนะครับอันนี้เฮ็ดกับข้าวสุกมาขายพี่น้องเอ้ยขนมก็มีบักอึก็มี มีบัดสุอย่างเอารถนะครับ ยกเว้นรถถังนะครับอยู่นี่บ่มีขายนะครับยังได้รถถังไปหามองใหม่ <laughs> อืมคุณผลไม้ก็ได้งามขนาดเลือมงงๆอยู่ อันนี้อาหารพื้นบ้านเฮาครับ
นี่ปลาจ่อมค่ะปลาส้มปลาจ่อม
ปลาลำวง นี่ครับปลาลำวงครับพี่น้องครับมันเป็นวงเป็นวงแล้วก็มีปลาส้มปลาจ้อม
หาซุป
อันนี้แม่นอีหยังนี่แม่นี่
แล้วก็ต้มหางวัวอันนี้กระปูดอง
กระปูดอง กระปูดองดิบครับร้อยบาทหรือร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะอันนี้ อันนี้จะเป็นปลาอบค่ะ
อันนี้แม่นปลาอบเด้อครับเด้อนี่
ปลา ปลาดุกค่ะปลาดุก
ปลาปลาช่อนปลาดุกบ่แม่
ค่ะปลาดุกทั้งหมด
โอ้ปลาดุกขายถุงเท่าไหร่ฮะแม่ฮะ
ค่ะ ถุงละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นครับบ่แพง
สุกเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นอบมาให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้หางวัว
เอาเมื่อป่นได้เลยบ่แม่บ่
ได้เลยอันนี้อันนี้ซุปหางวัวจะไปต้มซุปน่ะ
โอ้ อันนี้ซุปหางวัว
ค่ะ แป๊บเดียวไปต้มเองแล้วก็ได้กินนะเปื่อยแล้วค่ะ
เปื่อย โอ้ เปื่อยแล้ว อันนี้
มีถ้าจะกินก็มีน้ำจิ้มให้นะคะ
อันนี้ปลาจ่อม ปลาจ่อมถุงละซาวบาทครับพี่น้องครับถุงบักใหญ่นะครับผู้ใดมักแปลงหม่ำก็มีเด้อครับเด้อนี่
ค่ะปลาจอก
ได้การครับกัดบักพริกหน่วยใส่เอาขอบคุณหลายๆยะแม่
ค่ะ
ครับ อันนี้ภาพยนตร์โคครับพี่น้องครับ ภาพยนตร์เด้อนี่ อืม
เป็นเป็นควาย
อืมหนังควายบ่แม่
มา ค่ะมาจากเมืองลาว้
โอ มาจากเมืองลาวเด้อบ่แม่บ่ภาพยนตร์ควายครับจากลาวนะครับ
ของแท้นะ ของแท้นะไม่ใช่ของ
<laughs> ของแท้เด้อพี่น้องเด้ออืมเอาละครับนี่คือตลาดพรรณานิคมครับ ที่ลุงปีเตอร์มาเลาะเสาะแซบนะครับมื้อนี้มีโอกาสได้เดินทางมาทางพี่นะครับ มาเยี่ยมมายามพี่น้องทางพรรณานิคมนะครับ ตลาดเพิ่นคึกคักพอสมควรเลยทีเดียวครับพี่น้องครับก็ขอให้เป็นความสุขกันแล้วกันครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่นี่กับลุงปีเตอร์สิข้ามลาวคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ขอเลาะในเมืองไทยซะก่อนครับพี่น้อง อยู่ดีกินแซบอยู่แจบกินนัวสุขสำบายดีสุผู้สู่คนเปิดอาดลาดสวัสดีครับ
เปิดขนาดอ๋อ